เพชรเม็ดงามแห่งลำพระเพลิง สายน้ำจากเขื่อนลำพระเพลิง คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชาวปักธงชัย ให้อยู่เย็นเป็นสุขมานานปี นอกจากจะมีทัศนียภาพที่สวยงาม ด้วยขุนเขาแมกไม้และสายธาร ยังมีวัดป่าศรีโพธิญาณ อันเป็นแดนสงบใจให้ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมได้ลิ้มรสของความสงบ วัดป่าศรีโพธิญาณคือวัดสาขาที่ 102 แห่งวัดหนองป่าพงของหลวงปู่ชาสุภัทโท พระอริยสงฆ์แห่งแดนสยาม ผู้นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ออกเผยแผ่สู่ต่างแดน จนมีชาวต่างชาติเกิดความเลื่อมใสศรัทธา เข้ามาบรรพชาอุปสมบทเป็นจำนวนมาก ว่ากันว่าตอนที่ท่านได้รับนิมนต์ให้ออกไปเผยแผ่ธรรมะในต่างแดนนั้น บรรดาลูกศิษย์ลูกหาต่างพากันคัดค้านหัวชนฝา ด้วยเกรงว่าท่านจะไปปล่อยไก่ จนนำความอับอายมาสู่คนไทยทั้งประเทศ เพราะท่านเป็นเพียงพระบ้านนอกคอกนา ไม่สามารถพูดภาษาฝรั่งได้แม้แต่คำเดียว ท่านอมยิ้มด้วยความเมตตาถามว่า เอ็งทำมาหากินอะไรล่ะ ก็ทำนาแหละครับหลวงปู่ แล้วตอนที่เอ็งสอนควายน้อยเข้าคราดเข้าไถใหม่ๆ เอ็งพูดภาษาควายได้ไหมล่ะ เพียงแค่นี้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็พากันเข้าใจ เลิกคัดค้าน จนท่านสามารถนำพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาออกสู่สายตาชาวโลกอย่างยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา หลวงปู่ชาได้กล่าวไว้ว่า น้ำร้อนจะเรียกว่าน้ำร้อน น้ำฮ้อน หรือ hot water มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องของภาษาที่พากันกำหนดเอาไว้ แต่ถ้าเราเอามือจุ่มลงไป มันก็จะได้ความรู้สึกเดียวกัน ธรรมะของพระพุทธองค์คือการลงมือปฏิบัติ คำสอนของท่านเรียบง่ายและคมคายเสมอ เคยมีลูกศิษย์ถามท่านว่า พระที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์แสดงว่าต้องสามารถเหาะเหินเดินอากาศ ดำดินบินบนได้ใช่ไหมครับหลวงปู่ หลวงปู่ชายิ้มอย่างเมตตาและตอบไปว่า ไอ้ของแค่นี้แมงกุดจี่ก็ทำได้ นึกถึงคำสอนของหลวงปู่ชาทีไรก็อดอมยิ้มไม่ได้ทุกที เราไม่ต้องออกตามหาพระอรหันต์ที่ไหน ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจ เพียงไม่ปล่อยใจให้เป็นทุกข์ เราก็สุขแล้ว ธรรมะสวัสดี